เล่าเรื่องหลอน Channel ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ถ้าพร้อมแล้วผมขอให้ทุกคนปิดห้องปิดไฟ แล้วไปฟังพร้อมกันเลยครับ มันแผดร้องเดินโซเซไปก่อนจะล้มลงแต่ยังไม่ทันได้สิ้นฤทธิ์ กระเสือกกระสนไปราวกับนกปีกหัก โอ้ยนายท่านช่วยข้าด้วยช่วยข้าที สิ้นเสียงนางผีสองปากก็เกิดพายุหมุนที่รุนแรงก่อนที่พื้นปฐพีจะเลือนลั่น ทำเอากลุ่มของพานหารถึงกับล้มลุกคลุกคลาน ฮ่าพวกมึงพวกมึงต้องตาย เขาไม่ปล่อยให้มันต้องหัวเราะนาน จบมีดที่หน้าผากบริกรรมคาถาแล้วกรีดคมมีดลงไปยังพื้นดิน ลำแสงสีเขียวแหวกพื้นพสุธาไปยังใจกลางพายุหมุนลูกนั้น เสียงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดของอสุรกายดังขึ้น สิ้นสุดพายุหมุนร่างอสุรกายหน้าตาน่าเกลียด จนไม่สามารถจะจำแนกได้ว่าเป็นอสุรกายประเภทใด ตัวมันสูงใหญ่ราวสามเมตร ตัวสีออกแดงระเรื่อ มีเมือกสีขาวขุ่นเคลือบผิวหนัง ดวงตามีเพียงลูกเดียวอยู่ตรงกลาง ตรงจมูกมีสองรูไม่มีสันดัง ปากของมันเป็นรูเข้าไป ในขณะที่ทุกคนยังตะลึงกันอยู่นั้นก็ได้มีอะไรบางอย่างพุ่งออกมาจากปากมัน ทั้งสี่กระโดดหลบไปคนละทาง ใช่มันคือลิ้นที่มีปากเหมือนกับยายปีศาจนั้น แต่ที่ไม่เหมือนก็คือมากกว่าสามปาก พรานกล้าดึงมีดหมอออกมา ถึงมันไม่ใช่มีดสัตโรหะเป็นเพียงมีดซุยธรรมดาแต่มันก็เข้มขลังไปด้วยอาคม ทั้งสองดันให้นายจ้างให้หลบไปอยู่ทางด้านหลัง ฮ่าไอ้มนุษย์มาถึงนี่คิดว่าจะรอดกลับไปอย่างนั้นหรือจงมาเป็นอาหารของข้าเสียเถอะ ก็มากินสิมาเลยมากินให้อร่อยเลยอยากกินคนไหนก่อนก็มา พรานหานยั่วโมโหมัน ดวงตากลมมนสีแดงที่อยู่กึ่งกลางหน้าผากมีแสงพุ่งลงมายังผู้มาเยือน มีดสัตโรหะถูกยกขึ้นรับก่อนที่จะส่งผลให้มันสะท้อนกลับที่รุนแรงด้วยกำลังของมีดอาคม ไฟสีเขียวพุ่งเข้ากระทบดวงตาของมัน สิ้นแสงสีแดงของมันที่ปล่อยมาย้อนกลับไปแล้ว ลำแสงจึงเปลี่ยนเป็นสีเขียวแมลงทับเข้าสู่กายปีศาจ ร่างของมันดิ้นทุรนทุรายแล้วแตกดังเปียะ เศษส่วนชิ้นเนื้อของมันกระเด็นไปทั่วสารทิศ อสุรกายถูกทำลายความมืดและบ้านเรือนหายไปกลับมาเป็นป่ารกปกติอีกครั้ง ทั้งสี่ก้มมองตัวเองปรากฏว่าไม่ได้เปรอะเลอะอะไรเลยแม้แต่น้อย คิดว่าคงจะมีเศษซากของอสุรกายติดเต็มตัวเสียแล้ว แปลกจังค่ะพรานหารต้องตาฝันไปใช่ไหมคะ จะว่าอย่างนั้นก็ได้ครับเหนื่อยกันไหมหายเหนื่อยกันหรือยังครับ หายแล้วค่ะ หายแล้วครับ ถ้าอย่างนั้นเราออกเดินทางกันต่อเลยนะครับ ว่าแล้วก็ออกเดินนำไป เมื่อเวลาใกล้ค่ำก็มาถึงหินสามก้อนจุดที่เคยพัก เราพักกันที่นี่นะครับคืนนี้ผมเคยมาพักที่นี่เมื่อตอนพากลุ่มสารวัตรมานะตอนนั้นสาหัสมากเพราะป่ามันดุไม่มีใครคิดว่าจะย่างกายเข้ามาเลยจริงๆพรานคะวันนี้ขอเว้นเนื้อสัตว์สักมื้อได้ไหมคะต้องตามีน้ำพริกและบะหมี่มาด้วยค่ะพรานทั้งสองสนใจจะรับด้วยไหมคะ ไม่เป็นไรหรอกครับผมกับนาก้าชินแล้วกับเรื่องแบบนี้มันก็แค่มนมายาครับดูสิเสื้อผ้าของเราไม่ได้เลอะแสดงว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นจริง คืนนั้นไม่มีการก่อกองไฟเพราะไม่ทันได้เตรียมหาฟืนกัน ที่ใช้หุงหาอาหารก็ฟืนเก่าที่คณะของพรานหารที่มาครั้งนั้นใช้ไม่หมด คืนนี้เขาใช้ยันตาข่ายเพชรครอบคลุมบริเวณที่พัก พรานหารเชื่ออะไรไหมตอนที่ธงชัยเล่าให้ฟังน่ะฉันบอกตามตรงเลยแหละว่าไม่เชื่อและก็ไม่เชื่อเด็ดขาดจนกระทั่งเข้าป่ามากับพวกคุณนี่แหละ เป็นธรรมดาครับป่ายังไงก็เป็นป่าและไม่เคยสิ้นมนต์ขลังมันเป็นสิ่งคู่โลกเมื่อร้อยปีก่อนเป็นยังไงอีกร้อยปีก็ยังคงเป็นแบบนั้นเมื่อร้อยปีก่อนสมิงมาหลอกล่อคนให้ลงไปหาเพื่อจะจับกินเป็นอาหารโดยการจำแลงเป็นสาวงามบ้างคนในครอบครัวมาหลอกเรียกให้ลงไปหาว่าพ่อแม่ลูกเมียไม่สบายบ้างหรือไม่ก็จำแลงเป็นร่างพระธุดงค์มาวันนี้สมิงก็ยังคงมีมุกเดิมๆนี้ใช้และที่สำคัญมนุษย์ก็ถูกสมิงฆ่าตายแล้วกินเป็นอาหารไปไม่น้อยเลยรวมถึงพรานใหม่ๆที่ยังตามเล่สมิงไม่ทัน พ่อมันมาแล้วสมิงกำลังมา มาไวจังคุณคุณจะเห็นก็วันนี้แหละราตรีเองก็เงียบๆไว้อย่าออกไปให้มันเห็นล่ะข้าจะให้นายทั้งสองดูว่าเล่ห์ของมันจะแพรวๆขนาดไหน เสียงแสกสากมันดังมาให้ได้ยินก่อนกลิ่นของมันจะลอยมากระทบนาสิก เสียงแมลงกลางคืนที่กรีดปีกส่งเสียงร้องก็เงียบลงทันที นี่คือสัญญาณของมันครับที่กำลังจะเข้ามาไม่ว่าจะเสือธรรมดาหรือเสือสมิงอยู่ในนี้ไม่ต้องกลัว ร่างดำตะคุ่มเดินมาอย่างแช่มช้าและสำรวม และเมื่อมาใกล้รัศมีตาข่ายเพชรก็หยุด เจริญพรโยมพอจะมีน้ำบ้างไหมอาตมาขอบิณฑบาตน้ำสักเล็กน้อยเถิดไม่ได้ฉันมาทั้งวัน พูดด้วยน้ำเสียงแหบพร่าระคนเสียงไออย่างน่าสงสาร นมัสการครับพระคุณเจ้านิมนต์ท่านมานั่งพักฉันน้ำฉันท่าชื่นใจก่อนเถิดนากล้าเตรียมน้ำมาถวายหลวงพ่อทีท่านคงจะทั้งหิวและกระหายน้ำแน่เลย ได้เลยเดี๋ยวขอหาน้ำที่สะอาดสะอาดก่อน กล่าวพร้อมกับหันหลังหรือขนอะไรบางอย่างในเป้ พวกโยมมาจากไหนแล้วกำลังจะไปที่ไหนกัน มาจากข้างหลังกำลังจะไปข้างหน้า สิ้นเสียงของพรานหารก็ได้มีอะไรบางอย่างแวบผ่านพวกตนไป มันพุ่งเข้าไปประทะร่างของสมิงในร่างพระธุดงค์ เสียงโฮกหึมพร้อมกับการต่อสู้ของสัตว์ใหญ่ทั้งสองที่ต่อสู้กันอย่างไม่มีใครยอมใคร เพิ่งจะเห็นกับตาก็วันนี้แหละ ต้องตาว่า ใจหนึ่งก็อยากเห็นแต่อีกใจก็ยังกลัวอยู่ ผมทึ่งมากเลยครับที่ธงชัยเล่ายิ่งมาเห็นกับตาวันนี้มันแทบไม่น่าเชื่อเลยว่าคุณจะเก่งได้ขนาดนี้ขอคารวะครับพรานหารพรานไพรใจฉกรรจ์และพรานกล้าที่กล้าสมชื่อ เป็นคำชมจากคุณดิโลก เสียงต่อสู้ไกลออกไปแล้วเสียงเสือมันก็ร้องโฮกยาวบ่งบอกว่ากำลังเสียท่า ราตรีไปดูให้เจ้าข่าพ่อหาร ห้ามไม่เคยทันไวเหลือเกินถ้าเป็นคนก็ต้องว่าไอ้เรื่องเผือกให้ไว้ใจราตรีเถอะ เพียงไม่นานพรานกล้าที่ยืนหลับตาส่งพลังช่วยเจ้าวัวกระทิงที่แกส่งออกไป มันตะบึงห่อเสียงป่าแตกกลับมาพร้อมๆกับราตรี มันยังคงยืนอยู่นอกเขตตะข่ายเพชร ที่เขาของมันเปรอะไปด้วยเลือด ดีมากลูกพ่อ พูดจบก็แบมือ เจ้ากระทิงพุ่งวาบกลับมาเป็นวัวกระทิงดินปั้นตามเดิม โอ้โหนอนจมกองเลือดไส้ทะลักเลยพ่อแต่ยังไม่ทันตายนอนหายใจอย่างอ่อนแรงคงไม่พ้นคืนนี้ไปได้ ตอนนี้อาจจะตายแล้วก็ได้นะราตรีไปดูอีกทีสิ พอพอเจ้าราตรีไม่ว่าคนหรือสัตว์เมื่อถึงฆาตและบาปส่งผลยังไงเสียก็ต้องตายนั่นแหละเว้นแต่ว่าจะตายดีหรือต้องทรมานก็ขึ้นอยู่กับผลบาปที่ทำไว้นั่นแหละหนา คืนนี้คงไม่มีอะไรแล้วล่ะครับทุกคนไปพักผ่อนเถอะเสือตัวนี้คือสมิงที่เรายิงมันวันนั้นแหละครับ โอ้โห มันยังตามเรามาอยู่หรือครับนี่ ครับนิสัยสมิงถ้าเจอมนุษย์แล้วล่ะก็ถ้าไม่ตายหรือไม่ได้กินเนื้อมนุษย์ไม่มีวันที่มันจะล่าถอยมันจะสะกดรอยตามเราไปทุกที่แล้วจ้องจะเล่นงานเมื่อมีโอกาสไปครับนอนกันเถอะพรุ่งนี้ต้องออกเดินทางไกลอีกและไม่รู้ว่าจะเจออุปสรรคอะไรกันอีกบ้าง พ่อพ่อ มีอะไรอีกหรือราตรี ก็พ่อไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยหรือดูสิลุงกล้าลุกนั่งแล้วเดี๋ยวระวังเจ้าพังดำลูกรักของพ่อจะถูกสอย พังดำคือช้างป่าที่เขาเคยช่วยไว้เมื่อสองปีก่อนจากการถูกคนร้ายซุ่มยิง หาเอ็งรู้จักถูกสอยด้วยหรือไปเอ็งไปบอกพ่อลุงกล้าเธอ เจ้าพังดำมาแบบนี้มันยังไม่เข้ามาหรอกอย่างน้อยก็รอฟ้าสางก่อน ทั้งหมดนอนกันไปอีกหลายชั่วโมง เสียงไก่เริ่มขันพร้อมกับเสียงร้องแอ๊กแอ๊กของไอ้ตัวเล็กจมูกยาว ขนาดว่ามืดมันยังวิ่งเย้ามาหาเขาได้ถูก ไอ้จมูกยาวแกตัวโตขึ้นเยอะเลยนะดูสิขืนนอนทับข้ามีหวังแบนแน่ๆเมื่อตัวเล็กเข้ามาตัวใหญ่ก็หมอบนอนกันอยู่อีกสามเชือก โอ้นี่ต้องเป็นช้างที่ธงชัยบอกไว้แน่ที่เขาพูดไว้ไม่เกินจริงเลยนะคะ ใช่ครับ เขาตอบพร้อมกับเข้าไปหาเจ้าพังดำแล้วกอดทุกๆตัว พวกแกมารับชายข้าใช่ไหม พรานหนุ่มเอ่ยถาม มันก็ชูงวงร้องแปรนๆเมื่อกอดพวกมันครบสามตัวแล้วทั้งสามก็ออกมาลูบๆกอดๆมันบ้าง มันน่ารักมากเลยนะพรานหารแล้วคุณว่ามันน่ารักไหมคะดิโลก ผมว่ามันแสนรู้มากอย่างธงชัยว่าจริงๆนั่นแหละเพราะมันอยู่ในป่าไม่ได้รับการฝึกฝนเหมือนช้างเลี้ยงเลยด้วย เมื่อทั้งหมดจัดการกับมื้อเช้ากันแล้ว เหล่าคชสารก็พากันเดินโยกเยกไปอย่างไม่เร็วนักแต่ก็เร็วกว่าพวกตนเดินกันเอง บางครั้งเจอหญ้าอ่อนหรือผลไม้ป่าและกล้วยพวกมันก็แวะกินตามประสา จนเวลาบ่ายพรานหารจึงบอกให้เจ้าพังดำพาไปยังแหล่งน้ำ แล้วก็ไม่ผิดหวัง เพียงไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็มาถึงแหล่งน้ำซับจึงตัดสินใจจะพักกินข้าวที่นี่ก่อน เจ้าพังดำออกไปหาอะไรกินก่อนแล้วค่อยกลับมารับถ้าพวกข้าจะออกเดินทางเดี๋ยวจะให้ราตรีไปเรียกนะ เสียงร้องแปลนๆรับเบาๆแล้วพากันเดินเข้าป่าไป พรานฉันอยากได้พวกมันไปเลี้ยงจังเลยน่าเสียดายเนาะ ครับไม่ว่าใครเห็นพวกมันก็หลงรักกันทั้งนั้นแหละครับโดยเฉพาะหลงรักเจ้าตัวเล็กไม่ไหวแต่ก็ต้องตัดใจครับเพื่อความสุขของพวกมัน เมื่อกินข้าวแล้วพักผ่อนกันจนถึงเวลาที่ต้องออกเดินทางกันอีกครั้ง เขาลองเรียกเจ้าพังดำทางจิตดูว่าเจ้าพังดำมันจะสัมผัสรู้หรือไม่ และเป็นที่ประจักษ์แก่ใจเขาไม่มีอะไรที่ต้องสงสัยอีกต่อไปแล้วจริงๆทั้งหมดนั่งหลังไปจนถึงจุดที่เคยพัก ก่อนที่จะถึงห้างที่นายจ้างของเขาได้มาเสียชีวิตลงที่นี่ พ่อไปอีกไม่ไกลก็จะถึงห้างนั้นแล้ว ข้ารู้แล้วจึงได้พักที่นี่ไง คืนนี้นายจ้างทั้งสองหลับไปแล้วจึงได้มีสตรีนางหนึ่งมาหา พ่อพ่อมันมาแล้วมันมาอีกแล้ว ข้ามาดีนางพูดผู้รับใช้ ข้าขอต้อนรับพวกเจ้าคืนนี้จงพักผ่อนแล้วหลับให้สบายเถิดในอาณาเขตป่านี้ข้าเป็นคนดูแลแม้เสือสักตัวข้าก็ไม่ให้มันเข้ามาใกล้ ส่วนเรื่องการเดินทางไปยังป่านอกอาณาจักรนั้นเจ้าพังดำจะไปส่งแต่ถ้าออกนอกเขตแล้วสิ้นสุดอำนาจของข้าขอให้พวกท่านสมหวังและบรรลุเป้าหมายด้วยก็แล้วกัน กล่าวจบนางก็หายวับไป เดี๋ยวนี้มีเพื่อนเยอะแล้วนะเอง พรานกล้าแซวพรานหนุ่มรุ่นหลาน เรียกเพื่อนไม่ได้สินะกล้าก็ต้องเรียกว่ามิตรถึงจะถูก ข้าว่าถ้าเจ้าพังดำไปส่งพวกเราพรุ่งนี้ก็ถึงชายแดนแล้วเราคงต้องพักที่นั่นคืนหนึ่งแล้วถึงจะข้ามไปฝั่งโน้นกัน ก็คงเป็นอย่างนั้นไปนอนเถอะเหนื่อยกันมาทั้งวันแล้ว คืนนั้นทั้งคืนก็ไม่ได้มีอะไรเข้ามารบกวนดั่งคำรับรองของนางไม้ นอกเสียจากไอ้พวกจมูกยาวที่มันหากินอยู่ไม่ไกลจากบริเวณ อรุณสวัสดิ์ค่ะพรานทั้งสอง ต้องตากล่าวด้วยน้ำเสียงสดใส อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณดิโรกเมื่อคืนหลับสบายไหมคะ จะว่าคืนแรกเลยก็ได้นะครับ ดิโลกพูดขึ้น วันนี้เจ้าพังดำกับพวกยังจะไปส่งเราคิดว่าเย็นนี้เราจะถึงชายแดนพอดีครับพรุ่งนี้เราจะเดินทางเข้าไปยังฝั่งโน้นกันนะครับเพราะมันสิ้นสุดเขตที่เจ้าพังดำจะไปส่งได้ อ้าวทำไมหรือพรานทำไมเจ้าพังดำไปไม่ได้ล่ะ สัตว์เขารู้กฎของเขาเองครับนอกจากว่าเสือเท่านั้นที่จะไม่สนใจกฎข้อห้ามต่างๆเพราะจะล่าตามสัญชาตญาณ หลังจากกินข้าวและทำเผื่อไว้กินมื้อเที่ยงแล้ว ทั้งหมดจึงออกเดินทางโดยโขลงคชสารเป็นพาหนะ และมาถึงตะเข็บชายแดนในเวลาเย็นพอดี เจ้าพังดำนำเหล่ามนุษย์มายังแหล่งน้ำที่พอจะอยู่ถึงแม้จะไม่มากก็ตาม เดือนเมษาความแห้งแล้งแผ่คลุมไปแทบทุกหย่อมหญ้า ขอบใจมากนะเจ้าพังดำเมื่อเสร็จภารกิจแล้วเราจะได้พบกันอีก พรานหารบอกกับพวกมันแล้วให้พวกมันกลับไปก่อนโดยไม่ต้องรอ ค่ำคืนนี้ชาวคณะพักผ่อนกันอย่างง่ายๆโดยมีตะข่ายเพชรครอบไว้อีกทีหนึ่ง แต่บัดนี้ได้มีคณะกลุ่มชายฉกรรจ์หกคนได้แอบดูพวกเขาอยู่ พ่อหารพ่อหารอย่าเสียงดังไปตอนนี้มีคนร้ายหกคนมันแอบมองเราอยู่ ข้าก็แว่วได้ยินเสียงอยู่เหมือนกันไปดูทีว่ามันคุยอะไรกัน ได้เลยพ่อ ยังไม่ทันที่พรานหารจะได้สำทับอะไร แม่ราตรีผีจมูกไวก็หายไปแล้ว มันมาด้วยกันสี่คนดูจากการแต่งตัวแล้วน่าจะเป็นพวกนิยมไพรมากกว่าไม่น่าจะใช่เจ้าหน้าที่ สมุนโจรพูดขึ้น จะยังไงก็ช่างเราไว้ใจอะไรมันไม่ได้ทั้งนั้นรีบจัดการเถอะ ชายที่มีร่างกายกำยำและดูท่าทีเป็นหัวหน้าพูดขึ้น แต่ผู้หญิงคนนั้นที่เราซุ่มดูมันสวยมากเลยนะเอามันมาเล่นจำจี้ให้สนุกไปเลยดีกว่าไหมพี่ เสียงฝ่ามือกระทบเนื้อดังเพี้ย เดี๋ยวพวกมันก็ได้ยินหรอก คนที่ดูเป็นลูกพี่กระซิบกระซาบด่า ชอบเล่นสนุกสนุกหรือจ้าพี่ถ้าอย่างนั้นสนุกกับข้าดีกว่า ราตรีเอ่ยพร้อมกับเอามือสะกิด พอพวกมันหันหน้ามาก็ต้องอ้าปากค้างน้ำลายแทบหก เมื่อมีสาวน้อยหุ่นสะโอดสะองมาในชุดสมัยใหม่กางเกงขาสั้นเสมอหู เสื้อกล้ามสีดำขับผิวให้ผุดพอง ผมสลวยปล่อยยาวผิวดวงหน้าหวาน ในตาช่างซุกซนเหมือนตากวางสาว นั่นๆน้องสาวน้องเป็นใครมาจากไหนหรือจ๊ะถึงได้มาเดินอยู่ในป่าคนเดียวแบบนี้ ข้าก็มากับพวกพี่ๆทั้งสี่นั่นแหละจ้ะพวกข้าออกมาท่องเที่ยวป่าพอดีข้าปวดเบาก็เลยออกมาเห็นพวกพี่ๆก็เลยเข้ามาทักนี่แหละว่ายังไงจ๊ะพี่สนใจจะไปสนุกกับข้าไหมล่ะจ๊ะหืมว่าไงไปไหม ราตรีออกกึ่งเดินกึ่งวิ่งแล้วถอดเสื้อกล้ามเข้ารูปตัวเล็กโยนทิ้ง เผยให้เห็นแผ่นหลังที่มันขาวเนียน มันช่างสะกดสายตาของทั้งหกคนให้วิ่งตามสาวที่มาพร้อมกับรัตติการ เมื่อเธอหยุดวิ่งสิ่งแรกที่ไอหัวหน้าทำก็คือคว้าเอวเล็กของเธอไว้ แต่หญิงสาวกลับไม่ได้ปัดป้องอะไร มันซุกไซใบหน้าไปที่แผ่นหลังนวลเนียนนั้น เอ๊มันกลิ่นอะไรเหม็นๆวะ บ่นพร้อมกับละใบหน้าออกจากหลังนวลเนียน เฮ้ยผีผีผีพี่พี่กำลังกอดผี ลูกน้องของมันบอกด้วยเสียงตะกุกตะกัก มือของราตรีตะปบไปที่มือของมันไว้ ฮ่าจะรีบไปไหนละจ๊ะพี่จ๋ากอดสิจ๊ะไหนว่าเรากำลังจะสนุกกัน ไม่ไม่ไม่ไปให้พ้นปล่อยกูปล่อยกูปล่อยพวกกูพวกมึงมาช่วยกูสิวะ มามามามันเป็นผีนะจ๊ะพี่จะให้ข้าไปช่วยยังไง ฮ่ามาสิจ๊ะพี่มาทุกคนมาสนุกพร้อมๆกันเลย มาไม่ออกไปปล่อยพวกกู เมื่อสลัดราตรีจนหลุดแล้วมันก็หมุนตัวตวัดปืนขึ้นมาได้ก็ยิงจนหมดแมกกาซีน แต่ราตรีก็ว้าไปดักหน้าดักหลัง เสียงปืนนี่คะ เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าครับ เอาแล้วเอ๊ะราตรีก็ราตรีนั้นสิครับมีพวกค้าอาวุธหรือยานรกไม่แน่ใจครับพวกมันมาด้วยกันหกคนเจ้าราตรีบอกจะไปจัดการเองคิดว่านั่นแหละคือฝีมือของเขานั่นแหละครับ ไม่นานเสียงโกลาหลก็เงียบไปพร้อมกับเสียงวิ่งสับตีนแตก ฮ่าราตรีมาแล้วจ้า หลอกพวกมันหัวโกรนวิ่งไปโน่นแล้วแหละเรารีบไปกันเถอะพ่อลุง ไปไหนอีกล่ะเจ้าราตรี ไปเก็บของที่พวกมันทิ้งไว้น่ะสิด้านในมีอะไรไม่รู้เป็นห่อๆพานกล้าเดินตามผู้สาวไป เพียงไม่นานนักก็พบกับกระเป๋าเป้หกใบ ด้านในมียานรกเป็นห่อเป็นห่อเต็มไปหมด พานกล้ารีบเก็บแล้วกลับมาปรึกษาทุกคน ยานรกทั้งนั้นเลยครับเราจะเอายังไงกันดี ก็ต้องทำลายทิ้งนะครับนะก้าขืนปล่อยให้หลุดไปต้องแย่แน่ แต่เดี๋ยวพวกมันคงกลับมาแล้วจะมาตามเอาของมันคืนแน่ถ้าค่ายของพวกมันนั้นอยู่แถวนี้นั่นหมายถึงอันตรายมากนะครับทั้งอาวุธและคนของมันต้องมีมากกว่าแน่ เรื่องนั้นแก้ไขเฉพาะหน้าครับ พรานหารบอกกับทุกคน กล่าวถึงทรชนขนยานรกทั้งหก มันวิ่งหนีตายสติหลุดจนมาถึงค่าย เฮ้ยพวกมึงวิ่งกลับมาทำไมแล้วไหนละของน่ะ ไอ้ที่เป็นตัวแทนนายใหญ่ที่ดูแลการผลิตทั้งหมดตวาดลั่น ผีพวกข้าเจอผีไล่มา อะไรวะผีเผลอที่ไหนอย่าบอกนะว่าพวกมึงคิดจะอุบของนะ กล่าวพร้อมกับจับคอเสื้อของหัวหน้านักขนยาจนเท้าของมันลอยขึ้นจากพื้น เฮ้ยพวกมึงจะเงียบอยู่ทำไมวะช่วยบอกนายไปสิหรือว่าพวกมึงอยากตายกันหมด จริงๆนะนายพวกข้าไปซุ่มดูคนไทยสี่คนที่มันกางเต็นท์นอนเพื่อจะดูว่าพวกมันเป็นเจ้าหน้าที่หรือนักท่องป่าพวกมันมากันสี่คนแต่มันนอนหลับกันไม่มีใครขยับเลยคิดว่าคงจะหลับกันหมดพวกข้าคิดว่าจะไปจัดการกับพวกมันทันใดนั้นได้มีผีตัวหนึ่งไม่รู้ว่ามาจากไหนมันหลอกพวกข้าจนต้องวิ่งกระเจิงมาที่นี่แหละ ปืนในมือถือไว้ทำอะไรวะทำไมไม่ยิงกัน มองวินสบถอย่างหัวเสีย พวกมึงไม่รู้หรือว่าของนั่นมีมูลค่ามากเท่าไหร่กลับไปเลยนะกลับไปค้นหาให้พบไม่อย่างนั้นพวกเองหกคนตาย เดี๋ยวก่อนนะนายข้าว่าไอ้ตูระมันพูดมันต้องมีอะไรแน่เดี๋ยวข้าจะไปดูให้เอง หมอผีตองลูกล่าวกับหม่องวิน ไปพวกมึงนำผู้เฒ่าตองลูไปเดี๋ยวนี้ กลัวก็กลัวแต่กลัวตายมากกว่า เพราะรู้นิสัยหม่องวินดีว่าโมโหแล้วจะเป็นยังไง นั่นพวกมันนอนอยู่นั่นผู้เฒ่า กล่าวพร้อมกับชี้มือไปทางกลุ่มนักเดินทางที่ยังคงทำเป็นหลับนอนกันในท่าเดิม ข้าก็เห็นพวกมันหลับอยู่นี่ว่าแต่เดี๋ยวนะ กล่าวพร้อมกับหลับตาบริกรรมคาถาแล้วมองไปยังชาวคณะที่นอนหลับกันอยู่ อ๋อไม่เลวนี่ว่ามีวิชาอาคมใช้ได้เลยทีเดียว ทางด้านราตรีรีบกระซิบที่หูของพรานหารเบาๆพ่อพ่อพวกมันมาอีกแล้วแต่ทีนี้ไม่ได้มาแต่พวกมันมีหมอผีมาด้วย นั่นล่ะเองอยากไปหลอกพวกมันมันสู้กลับมั่งเป็นไงล่ะเงียบๆไว้ดูพวกมันก่อน แล้วเองละนอนลงระวังไอ้หมอผีนั่นด้วย ฮ่าดีนานแล้วที่ข้าไม่ได้ลองวิชากับคนที่ผ่านมาก็แค่เรียกผีมากำราบ กล่าวจบก็บริกรรมคาถาเรียกหงพายของมันออกมา เงาดำสลัวรางปรากฏขึ้นก่อนจะค่อยๆชัดขึ้น รังสีอำมหิตแผ่ออกมาจากกายมันพร้อมกับกลิ่นเหม็นเน่าคลุ้งไปหมด มึงไปจัดการพวกมัน สิ้นเสียงหมอผีเฒ่ามันก็หายวับไปยังที่พักของชาวคณะ ส่วนหมอผีเฒ่านั่งลงกับพื้นบริกรรมคาถากำกับเจ้าหงพรายให้มันพลังมากขึ้น แต่ทว่ามันเดินที่จะเข้าไปประชิดตัว ร่างของมันประทะเข้ากับตาข่ายอาคมเสียงดังเปรี้ยจนเกิดประกายไฟ เสียงร้องของมันแล้วกลิ่นเหม็นไหม้เนื้อเน่าทำให้ทุกคนต้องลุกขึ้น ร่างกายของมันสลายไปต่อหน้าต่อตา พรานหารเกิดอะไรขึ้น ไม่มีอะไรหรอกครับเรากำลังถูกหมอผีปลายแถวประลองวิชานะ แล้วเราจะรับมือกันไหวไหม ดีหลกถามอย่างกังวล สบายมากครับนายจะจัดการให้ราบคาบต่อไปนี้เลยก็ได้แต่อยากให้ดูมันเล่นอะไรสนุกสนุกก่อน ชะมันมีเกาะเพชรป้องกันเชียวหรือวะถ้าอย่างนั้นเจอไฟโลกันของกูหน่อยจะเป็นไร มันเร่งบริกรรมคาถาก็บังเกิดเสียงฟ้าผ่าลงมาดังเปียง ก่อนที่แสงไฟจะพวยพุ่งออกไปราวกับจุดดอกไม้ไฟ มันโอบล้อมที่พักของนารี หมอผีเฒ่าเร่งสวดคาถาเพิ่มกำลังไฟขึ้นอีก แต่คนด้านในนั้นไม่รู้สึกร้อนอะไรเลย มันยังคงเร่งบริกรรมคาถาจนเหงื่อไหลโซมกาย พรานหารหลับตาลงบริกรรมคาถาแล้วเพ่งกสิณ อาโปกสินังอาโปกสินัง อาโปกสินัง เพียงชั่วครู่ฝนที่สาดลงมาก็ดับไฟโลกันของมัน เมื่อไฟดับฝนก็หยุดและหมอผีเฒ่าถึงกับล้มตึงหงายท้องไป เป็นไงบ้างครับกับเรื่องที่ผมนำมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับสำหรับท่านผู้ฟังท่านใดที่เพิ่งเข้ามาฟังคลิปนี้เป็นคลิปแรกฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับเล่าเรื่องหลอนในคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ